ดิว อริสราโพสต์อวยพรกวางเดอะเฟซตำนานแฝดคนละฝาพร้อมข้อความซึ้งๆ เรียกได้ว่าเป็นสองพี่น้องและเพื่อนซี้ที่สนิทกันมากๆสำหรับคุณแม่สุดแซ่บดิว อริสรา และนักแสดงรุ่นน้องกวางวันปิยะ ที่ทั้งคู่มักจะถูกทักว่าหน้าเหมือนกันอยู่บ่อยๆ บางคนถึงขั้นเข้าใจว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวกวาง แน่นอนว่าพี่สาวคนสนิทอย่างดิวก็ไม่พลาดที่จะอวยพรวันเกิดอย่างแน่นอน โดยได้อวยพรไว้ว่า Happy Birthday เพื่อนรักเจ้าแฝดในวันเกิดปีนี้สิ่งที่เพื่อนคนนี้อยากจะบอก คือกูดีใจมากๆนะ ที่เห็นเพื่อนมีความสุขมากๆแบบนี้ในทุกๆวัน จนเอาจริงๆก็แทบไม่รู้แล้วว่าจะอวยพรเพื่อนว่าอะไรดี เพราะกูรับรู้ได้จริงๆ ว่ามึงมีความสุขมากๆนะกวาง เอาเป็นว่าในวันเกิดปีนี้ของเพื่อน ขอให้เพื่อนที่มีความสุขมากๆอยู่แล้ว มีความสุขมากขึ้นไปอีก อะไรที่ขาดที่ต้องการก็ขอให้มีครบ อะไรที่รอคอยก็ขอให้สมหวังนะจ๊ะ ดีใจที่เห็นเจ้าแฝดมีเป็นทุกวันนี้ และเชื่อว่าวันหนึ่งเจ้าแฝดจะมีครบมากกว่านี้ รอชม รักนะ เพื่อนรักที่ไม่เคยไปไหนเข้าใจทุกอย่าง